สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนในตอนเช้านะคะหลังกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน
นั่งลงนั่งเห็นไหม
โอ้ยค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ
มองแดงนั่ง
มื้อนี้พ่อได้อิหยังมาฝากเด็กๆเนาะ
ขนม
โอ้ยได้ขนมค่ะทุกคนเบิ่งเนี่ยค่ะ
ไปนั่งเรียบร้อยให้กิน
เบิ่งแต่ละตัว โอ้โห
ผมดิ
สมดิก
เอาคุณมากินมองแรง
อ่า สมดิก
กินไหม
มีสมดิก มีกะแรงน้อย มีลาเต้
อ่ะปูปูมานี่
แล้วก็โกโก้เบิ่งปูปู
ปูปู ลงมานี่ลงมาลงมา
ปูปูทำไมไม่ลงมากินกับเพื่อนปูปู อื
ปูปูมาเร็วมา
ม
ปูปูลงมา
เอาก็บ่ลงมา
ลงมานี่ลงมาลงมาลงมา
หนูเป็นอะไรลูก
ลงมา ปูปูลงมา เอา
ปูปูบ่กล้าลง
เป็นไง โก้ไม่กิน
อ้าวสิสวบมือพ่อซะละเนาะ เพิ่นย้านแม่เพิ่นกัดไง
โกโก้ไปนี่โกโก้เอา
โอ้ยค่ะทุกคน
เอาโกโก้นะ
โกโก้มาแม่
ให้มันเดี่ยวให้มันกินเดี่ยวๆตรงนี้
เออ โกโก้
เอาถือไปกองให้มันหน่อยตรงหน้ามัน มันไม่อยากอยู่กับเด็กๆ
ฮะ โกโก้เป็นผู้ใหญ่แล้วโกโก้ไม่อยากกินกับเด็กๆ
อ่ะ เอาเอากำเลยให้มันวางตรงหน้ามัน เอาตรงนี้
ค่ะทุกคนขนม อันนี้โดนๆเนาะให้กินเทื่อนึงนะคะเขาบ่ได้ให้กินตลอดนะคะ อ่าอ่ะหนู อ่ะ อ่ะแม่เอากองไว้ตรงนี้นะ
นั่งลงมา
วางลงเลยนะ อ่ะ กินเลยนะคะ
กินดีๆมันยังไม่ยอม
เนี่ย โกโก้ไม่ชอบกิน
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
อันนี้โกโก้เป็นแม่เพิ่นเนาะค่ะ
นั่งลงเห็นไหมจุดที่นั่ง
เพิ่นก็เลยบ่ค่อยกินขนมปานใด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ว่าเด็กน้อยค่ะทุกคน
นี่ไปนะไปกับแม่มันนะแม่ไปนะ
เออ แม่ไปนา แต่เบิ่งเด็กน้อยบาดนี้
เออ
โอ้แม่นหยังล่ะบาดนี้
ที่อยู่ชลบุรีทำไมไม่กิน
เออ ที่อยู่ชลบุรีไม่กินเห็นเพื่อนกินไง โอ้ย ทุกคนมึงนี่ล่ะค่ะ กินแล้วอย่าเว้ายากเด้อ
อ่ะเห็นไหมพออยู่คนเดียวกินมันไม่อยากแย่งเด็กกิน
เออ พ่ออยู่คนเดียว อ๋อ กินอยู่
นั่นแหละมันไม่อยากกินกับเด็กๆไง
เพิ่นบ่อยากแย่งลูกเพิ่น
มองแรงกินดีๆมองแรง
โกโก้กินอยู่ค่ะทุกคน
เอาให้โกโก้อีกหน่อยนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเวียนหัว
นั่งลงก่อน นั่งลงมาเนี่ยผู้ปกครองไม่เห็น
<laughs> ครบสามแก่งสามเกลือคือเก่าแล้วค่ะทุกคนเออมีเจ้าลาเต
ได้เห็นไหม้ ปูปูนั่ง
โอ้ยนานา
เตะเตะ
จะไปกัดกันให้ยังล
กัดทำไมู
ก
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง อ่ะปูปู
เห็นไหมนะที่รักเดี๋ยวเขากัดกันหรอก
เต้เต้ไปกัดเขาทำไมลูก
เออเต้เต้เนี่ย
นิสัยไม่ดี เห็นไหมมองแรงนั่ง
เออกระแหลงน้อยนั่งลงลาเต้ก็นั่งลง
เอ้ยกัดมือพ่อกินเบา
นั่น ลาเต้น่ะเพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นลูกรักของพ่อค่ะทุกคนเพิ่นสิเป็นแบบว่าเพิ่นสิกลางคัก เออเจ้าลาเต้นี่
ๆนั่งลง นั่งลง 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 จะกินไหม
เอาให้ให้แม่โกโก้กินด้วยแม่โกโก้กินหมดแล้ว
อ่ะโกโก้
เออ
เดี๋ยวเต้ไหมมานี่มานี่เดี๋ยวพ่อเนี่ยอ่ะให้โกโก้กินตรงนี้
แม่โกโก้เพิ่นก็กินอยู่ด้วยค่ะนี่
อ้าวมองแรง
วันนี้ให้กินของว่างนะคะ
เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเลย
เออเมื่อคืนนี้บ่ได้ให้กินข้าวนะคะแบบว่าเสียเพิ่นกินมื้อละคาบก็คือตอนเช้านะคะทุกคน ตอนเช้า
คิดใหม่ จัดระเบียบใหม่
จัดระเบียบใหม่ค่ะเพราะว่า เคยให้เช้าตอนเช้ากับตอนแลง
อาหารเหลือ
อาหารเหลือเพิ่นเพิ่นบ่กินแหมค่ะทุกคน เอออาหารเหลือหลายเลยบัดนี้ ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะว่า ให้แค่มื้อละเทื่อนะคะก็เลยสิให้
มองแรง
เป็นมื้อช่วงเช้านะคะทุกคนช่วงเช้า
มองแรง
เบิ่งลงเบิ่งแลงเบิ่งหน้าพ่อว่าตอนใดพ่อสิให้กิน
ทำหน้า เออ
นะคะพอให้เอ่อ ยามมื้อเช้าเนาะอ้ายเนาะ
ได้ไหม อืม
เพิ่นก็กินเบิดเลยค่ะก็เลยว่าโอเคคันซั้นก็คือให้เพิ่นมื้อละคาบนะคะ
ดูตรงนี้
อืมเพราะว่าหมาเพิ่นเพิ่นโตใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่ได้กินหลายคือจั่งตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ
มองแรงเบาๆสิ ไม่ต้องรีบพ่อก็ไม่ให้
เออให้ให้ปูปู
บัว
ปูปู ปูปูใส่ปลอกคอบ่ได้นำหมู่ค่ะคอเพิ่นใหญ่
คอใหญ่จริง
คอใหญ่อั่นซื้อมาให้แล้วอั่น
อ่ะเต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 ะ อืมที่อยู่ชลบุรีพ่อป้อน
เอออยู่ชลบุรีพ่อป้อนบ่กินค่ะ
ไม่กิน
เพิ่นเห็นหมู่เนาะเพิ่นพ้อหมู่เพิ่น
พ่อจะไปนานแล้วเนี่ย เตรียมพร้อมเลย
เออวันนี้พ่อจะไปนาเหรอวันนี้ วันนี้พ่อเตรียมพร้อมแล้วนะเนี่ยใส่รองเท้าบูทแล้ว ใส่เกิบบูทเตรียมพร้อมบ่อ้ายเจ้า
อืม ไปแวะ
สิไปนาไปส่องเบิ่งต้นบักทุเรียนบ่
ว่าจะไปแวะไปดูตรงท่อกรีดยางไปดู ไปไหม
เออ
ไปดูผักกูดนะ แรงแรงตัวไม่ได้กินเหรอแรงแรงโอ้ย้
เอ ยเดี๋ยวก็สิสวบมือพ่อ
ช้าๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวค่อยขี้เกียจป้อนแล้วโอเคให้เลย ป้อนรีบไปแล้ว อ่ะโกโก้ โกโก้
โกโก้ โกโก้เป็นแม่นะคะ
โกโก้ เต้เต้
อันนี้เต้เต้
มาแรงแรง
อ่า แล้วก็กระแหล่งน้อย
แรงแรง กูกู้
แล้วก็
ดิกดิก
คาปูชิโน่อ่ามาสมดิก
ดิกดิกเอาดิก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 นู้นนะ
สมดิกแล้วสมดิก เออ โห วันนี้พ่อใจดีจังเลย
กินเร็วแท้ อ่ะ อ่ะอ่ะจะไปแล้วจะไปแล้ว
<laughs>
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
เอาวันนี้พ่อใจดีเลี้ยงขนมเด็กๆนะคะทุกคน
เต้เต้
พ่อใจดีสุดๆเลย เลี้ยงขนมเด็กๆนะคะ
พ่อจะไปแล้วไปแล้ว
พ่อจะไปนาแล้ววันนี้ เอากินเบิดภายในพริบตาค่ะทุกคน ป๊าดกะแรงน้อยนี่ กินเร็วกว่าหมู่ค่ะ รูปแลบรูปแลบรูปแลบ สาวกะแรงน้อย
ผักบุ้งบุ้งยืดแล้วนะ
ผักบุ้งผักบุ้งก็กำลังงามค่ะทุกคน ที่ปลูกผักบุ้งไว้มื้อนั้นนะคะ ที่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง
เดี๋ยวแล้วหาปุ๋ยมาใส่
มื้อนี้บรรยากาศก็ ครึ้มๆค่ะทุกคน คือจั่งฝนสิตกแต่ว่าบ่ทันได้ตกเนาะค่ะ
เอาอุปกรณ์ไปด้วย
เป็นอากาศครึ้มๆนะคะ
อุปกรณ์ไปด้วย เครื่องมือทำมาหากิน
ใช้อุปกรณ์เจ้าอ้าย อุปกรณ์มีหยังแหน่ มื้อนี้มีหยังแหน่น้อมื้อนี้ ไส อ๋อ อุปกรณ์ อุปกรณ์ทำมาหากินมีดกรีดยางค่ะทุกคน
ดามสั้นดามยาว
เอ้
อันนี้ต่อ
ย กรีดเป็นแล้วบ่ยาง <laughs> ตอนนี้อั่นพ่อกับแม่เพิ่นไปเปิดหน้ายางท่าค่ะทุกคน
เปิดรอ
เออ
เปิดรอ
เพิ่นเปิดหน้ายางรอนะคะ เดี๋ยว เปิดหน้ายางแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดรอยไว้นะคะ เฮ็ดรอยให้เรากรีดตามนั่นแหมค่ะทุกคน เออ แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อ้ายชายไปลองเบิ่งเนาะค่ะ อืม
ขยะ โอ้ยมดเต็มเลย
เออ มด มดก็หลายเด้อค่ะทุกคน อ่า วันนี้เด็กๆเฝ้าบ้านนะลูกนะ
เข้าบ้านนะ
เฝ้าบ้านนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้แม่ก็ทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องหมามาฝากในตอนเช้าเนาะค่ะ นะคะและแม่ขอบคุณนะคะ
ไปกินมะพร้าวไหม
ทุกคนเขามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ
มะพร้าวไหมของแรง กินไหม มองแรงเอา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้เจ้าไปเตรียมก่อน
ดอกบัวสวยมากเลย
มองแรง มองแรงตอนสาวๆผิวขาวตาคมคมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป แค่ได้ไปหาพอดี